สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ Hello everyone who probably coming in my channel and just look around what's happening here in my channel. I must say that you don't understand what I'm saying because I'm speaking Thai and I don't think I can allow myself to speak English in the whole video because most of my subscribers are Thai. But when I have a chance to talk about it now, so I just want to introduce my channel. My channel is about the nature. I love the nature. I love going out and find mushrooms. I love studying mushrooms and the nature in general. So in my videos, you will find many videos about nature and also traveling too. So if you want to stick around here in my channel, you have to wait a little bit. I will make a subtitle for you guys. So I really hope that you coming back sometimes and just look around. So see you then. Og hvis det er nogen af jer, der er danskere, der kigger med her, så jeg beklager rigtig, rigtig meget, at jeg taler kun thai i video og laver også, ligesom jeg sagde det på engelsk, at de fleste, eller næsten alle sammen af mine følgere er thaier, så jeg bliver nødt til at tale thai, så de kan forstå, hvad jeg siger selvfølgelig. Og selvfølgelig vil jeg gerne vise lige frem for dem, hvordan Danmark er. Så jeg håber bare på, at i fremtiden jeg får lavet undertekst, så I vil også kunne forstå, hvad jeg siger. Så i min kanal her, det drejer sig om naturen og svampejagt og spiselige vilde grøntsager og planter og sådan noget. Og lidt om rejse. Så jeg håber på, når der er undertekst på, at I vil se med mere her. Så vi ses. เว้าหลายยายห่างเป็นภาษาต่างประเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮากลับมาภาษาบ้านเฮาเนาะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนนะครับที่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องนะครับผม เราก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามาช่องนี้แล้วคุณจำเป็นจะต้องเรียนภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาอีสาน ภาษาเหนือ ภาษาใต้นะครับ ก็เป็นภาษาของไทยเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้ภาษาทั้งหมดนี้นะครับผมในการสื่อสาร ครั้งที่แล้วผมก็พาไปเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะครับ และพาเอามาเฮ็ดแนวกินเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผม เทื่อนี้เนาะครับผม เฮามาเสี่ยงดวงกันอีกเทื่อนึงเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าป่า แล้วกะไปหาเบิ่งเนาะครับว่าป่านี่เนาะครับสิมีบ่เนาะครับ เป็นป่าใหม่ที่อยู่ติดกับนุ้ยบ่อนะครับ มื้อนี้ผมบ่ลืมกะต่า แล้วกะบ่ลืมมีดเนาะครับ บ่มีข้ออ้างใดๆเนาะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมสิตัดขาเห็ดให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้พูดมากแล้ว เราไปหาเห็ดกันเลยครับผม ไป มื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มๆเนาะครับผม เพราะว่าฝนกะสิตกเนาะ หวังว่าสิบ่ตกฮำหัวผมตอนที่ผมเก็บเห็ดเด้อ และกะนอกจากมื้อนี้ผมสิพาทุกๆคนมาหาเห็ดเนาะครับผม ผมก็สิบอกเคล็ดลับเนาะครับว่าวิธีการที่ถูกต้องนะครับในการหาเห็ด เพื่อบ่เป็นการให้เฮาเก็บเห็ดพิษ หรือว่าหาเห็ดให้พ้อเนาะครับผม เข้าป่าแล้วเฮ็ดจั่งใดให้พ้อเห็ดเนาะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมมีเคล็ดลับเป็นข้อๆให้ฟังนำเนาะครับผม ไปกันเลยครับ ป๊าด เห็ดอีหยังบานเพอเวอร์เลย วิธีการศึกษาเห็ดให้ถูกต้องนะครับผม ข้อที่ 1 นั่นก็คือต้องรู้จักเห็ดนะครับ คุณจะต้องรู้จักเห็ดว่าเห็ดที่คุณเห็นในป่านั้นเป็นเห็ดชนิดไหน วิธีการศึกษานะครับก็ไม่ยากเลยครับผม ซื้อหนังสือมาอ่าน หรือว่าศึกษาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆครับผม พี่น้อง ผมคิดว่าผมพ้อเห็ดในนั่นนะครับผม ในขอนน่ะ เห็ดนางฟ้าเนาะครับผม เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ อุ้ย รู้สึกว่าจะโชคดีแต่หัวเว็นเลยครับ พ้อเห็ดนางฟ้า สุดยอดครับผม สวย สวยมากครับ นี่ครับผม งาม งามเลยครับนี่ พอดีกินเลยครับ พี่น้องเอ๋ย เห็ดนางฟ้าธรรมชาตินะครับ นี่ ดอกน้อยๆก็มีครับผม แต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่เนาะ ข้างล่างนี่ครับ และวิธีการเก็บเห็ดที่ถูกต้องข้อที่ 2 นะครับ นั่นก็คือเราต้องรู้จักป่าของเห็ดนะครับผม ว่าลักษณะของเห็ดที่เราจะเก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเห็ดมันปู ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ว่าเขาเกิดที่ไหนนะครับผม ไม่ใช่ว่าทุกป่าเขาจะไปเกิดนะ ก็อย่างเช่นเห็ดผึ้งขมที่บ้านเราใช่ไหมครับ เขาก็จะไปเกิดตามต้นยูคาลิปตัสอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ที่นี่ก็เหมือนกันครับ ลักษณะของเห็ดแต่ละชนิดเขาจะเกิดไม่เหมือนกันนะครับผม เขาจะเกิดใต้ต้นไม้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญ เพราะว่าเราจะได้ตามหาเห็ดให้ถูกที่ด้วยนะครับผม อย่างเห็ดนางรมนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเขาต้องมาเกิดกับขอนต้นบือนะครับ หรือต้นบีชในภาษาอังกฤษนะครับผม เขาจะไม่เกิดมั่วซั่วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสถานที่ที่เกิดนะครับผม ต้นไม้อะไรที่เห็ดเกิด เราจะต้องไปหาที่นั่นครับผม ทุกคน ทุกคน ผมพ้อเห็ดแล้ว ผมพ้อเห็ดแล้วครับผม <gasps> บักงามหนึ่ง นี่ อุ้ย อื้อหือ นี่ครับพี่น้อง เฮาตัดจั่งซี้เลย นี่ครับ โอ้ย ยุง เอา เหลาขาให้เห็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดอีหยังครับ บ่มีหยังเลยนี่ บ่มีหนอนมากินเลยครับ ปาดติโท โอ้ งามแฮงพี่น้องเอ๋ย พ้อเห็ดอีกแล้ว ดอกบักงามหนึ่ง เป็นตาแซ่บแท้ แต่เดี๋ยวก่อน วิธีการเก็บเห็ดที่ถูกต้องข้อที่ 3 นะครับ เราจะต้องสามารถจำแนกเห็ดพิษออกจากเห็ดที่กินได้ให้ได้ก่อนนะครับผม เราก็ต้องย้อนกลับไปข้อที่ 1 นะครับ คือการศึกษาเห็ดให้ละเอียดรอบคอบนั่นเองครับผม กินบ่ได้เด้อ มีพิษครับผม ถึงแม้จะหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ กินบ่ได้ครับผม ป๊าดพี่น้อง โจโก้เลยครับผม เห็ดอีหยังน้อนี่น้อ เห็ดเผิ้งคือกันครับผม แสดงว่ากินได้เป็นเห็ดเผิ้ง No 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 นะครับผม เป็นเห็ดผึ้งก็อย่าชะล่าใจนะว่าเขาจะกินได้ทุกชนิดนะครับผม เห็ดผึ้งไม่ใช่มีพันธุ์เดียวนะครับ เขามีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับ ขนาดเห็ดผึ้งหวานที่เราเรียกกันในภาษาไทยเนี่ย เขายังมีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยๆของเขานะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีที่แตกต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเห็ด ไม่ว่าจะเป็นใต้เห็ดนะครับผม หรือแม้กระทั่งขาของเขานะครับ ที่มีความแตกต่างออกไปเนี่ย เราอย่าคิดว่ามันเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่มันเป็นคนละชนิดนั่นเองครับผม เราต้องระวัง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือศึกษาเห็ดให้ละเอียดนะครับผม แล้วก็หาข้อแตกต่างของระหว่างเห็ดที่เรากินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้ให้เจอนั่นเองครับผม ลืมบอกครับผม เห็ดชนิดนี้กินได้นะครับเด้อ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วครับ มันนุ่มแล้วครับผม ผมจะไม่เอา <laughs> พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งครับผม โชคดีอีกแล้วนี่ เห็ดเผิ้งหยังน้อนี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเผิ้ง เดี๋ยวนะครับ ข้างล่างนี่มันเป็นสีเหลืองนะครับทุกคน มันบ่เป็นสีแดงนะ แล้วมันกะไม่ออกสีฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เห็ดพิษหรอกครับ แต่ว่าผมบ่เอานะครับผม ไม่เอานะ ป๊าด เห็ดกอคือหลายแท้ เห็ดกอบ้านข่อยคือบ้านข่อยเลย เอ๊ะ หรือบ่แม่น ใช่แล้วครับผม ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่สวยขนาดไหน น่ากินขนาดไหน เป็นตาออนซอนขนาดไหน ถ้าเราไม่มั่นใจ 100% นะครับผม ยุง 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 คือหลายแท้ เราจะไม่เก็บนะครับ โดยเด็ดขาด ห้ามเก็บโดยเด็ดขาด ถ้าเราไม่มั่นใจ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดเรางงสงสัยว่ามันใช่หรือเปล่า ก็อย่าเก็บนะครับผม และนี่ก็คือวิธีการเก็บเห็ดที่ถูกต้องข้อที่ 4 ครับ อ๋อ อยู่ในดงอันนี้ดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง น่าจะเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะครับผม โอ้ย มันเฒ่าแล้ว มันนิ่มแล้วครับผม พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม พุ้นครับ พุ้น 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 มันถูกกินนะครับผม ที่หัวของมันนะ มันก็เลยถูกแสงนะครับผม เวลาทากมากินหัวมันก็มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนะครับผม เราจะได้เห็นได้ชัดขึ้น <laughs> เราลงไปเอาเลยครับ กำลังพอดีคือกันพี่น้องเอ๋ย มือหมานของเด็กชายลองรู้อีกแล้ว นี่นะครับ ตัดเอาไว้เลยครับ ครับ เป็นอีกดอกนะครับที่สวย พอดีเลยครับ จะได้แกงแล้วครับผม หอมครับ นี่อีกดอก อุ้ย พี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้วครับ สองดอก พ้ออีกแล้วสองดอก ดอกน้อยๆครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ ผมต้องหมุนลงมาได้นี่ โอ้ย พอดี โอ้ย สามดอกพี่น้อง สามดอก ดอกหนึ่งมันอยู่ข้างล่างครับ มันอยู่ข้างล่าง นี่ดอกหนึ่ง แล้วตัดเอาจังซี่ไว้เลยครับ บ่ต้องเอาขึ้นมา ดอกพอดีเลยครับผม นี่ดอกหนึ่ง ตัดข้างล่าง รากมันไว้ข้างล่างเลยนะครับ บ่ต้องเอาขึ้นมา นี่ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะตัดแบบนี้นะครับผม จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ถนอมอะไรหรอก ฝรั่งอ่ะเขาไม่อยากกินอะไรที่มันติดดินนะครับผม เขาสิเอาแต่ดอกแต่อิหยังของเขาอะครับ เขาจะกินแบบข้างบนขึ้นมาเนี่ยครับผม จริงๆเขาไม่ได้แบบจะต้องการให้มันเกิดใหม่หรืออะไรหรอก เพราะว่าเห็ดมันไม่เกิดแน่นอนครับผม ถ้าเกิดเอารากเอาอะไรไว้นะ เขาตัดเอาเพราะว่าความสะดวกของเขาและเพื่อความสะอาดของเขาแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาเอาต้นน้อยๆ ต้นนี้เลยครับ นี่ครับผม ตุมุติมิ ตัดออกเลย ยังไม่มีอะไรมากินครับผม หนอนกะบ่มี หยังกะบ่มีพี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับ มองหาอีกก่อน ข้างล่างนี้น่าจะไม่มีแล้วครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างเทิงเลย อู้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้วสองดอก คิดว่านะ นี่ครับ อยู่ตรง อุ้ย มีฝาแฝดด้วยพี่น้อง นี่ครับ เขามีแฝด โอ้ย แต่ว่าตัวใหญ่นะครับ เขาโดนกินแล้ว โดนกินเรียบร้อยนะครับผม เอาไม่ได้แล้ว แต่โอ้ย สองดอกนี่ ฝาแฝดพะนะ ได้อยู่เด้นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับ หนอนนะครับ มันมีหนอน ผมก็เลยตัดออก <laughs> นี่ครับ เล็กๆ ฝาแฝด พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับผม ขาน้อยๆครับ สองดอกอยู่ แต่ว่าอีกดอกหนึ่งนี่เขาคือสิ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ กิ่วเบิดถืกกินครับผม อ๋อ นั่นดอกหนึ่งอยู่ข้างล่าง แต่ว่ามันโดนกินแล้วครับ ไม่เหลือ ยุงหลายแฮง ตัดเอาแต่ดอกเขานะครับ นี่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง ตัดแบบนี้เลย ดอกนี้กำลังแก่แล้วครับผม แต่ว่ายังได้อยู่นะครับ ยุงก็คือหลายแรงแท้ละ นี่ หอม หอมเห็ดผึ้งครับ ไป ส่วนป่าในบริเวณนี้เนาะครับผม ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะครับ ได้เกือบจะแกงหนึ่งแล้ว ได้แกงหนึ่งแล้วล่ะ ส่ำนี่ก็ได้แกงใหญ่แล้วครับผม มันมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เบิ่งพุ้นนะ เดี๋ยวเฮาลองไปหากันเบิ่งอีกป่าใกล้ๆเนาะครับผม ที่เขาเป็นที่โล่งๆเนาะครับผม เป็นเดิ่นๆ เป็นแปนเนาะ
Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, starting to rise. I'm my own captain, hanging on tight tonight. Pointless to try and turn back the time. I've never been this old in my life.
พี่น้องครับ ผมคิดว่าผมพ้อดงเห็ดนางฟ้าเนาะครับผม นางรมนางฟ้าเนาะครับผม งามเลยครับผม นี่อยู่ในขอนนี่ เก็บเอาเลยครับ นี่นะ พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย งามแฮงครับ มีตัด
And let my dreams die. This moment I'll make it mine. Don't tell me I'm wasting time. I'll show you what I'm made of. And give my dreams life. I put it all on the line. Just like I'm young, wild and alive.
เอา นำจังซี่แหมครับ ขอนน้อยๆนี่แหม นี่ๆๆ นี่ เห็นบ่นี่ อื้อหือ นี่ หมู่นี่ครับ แม่นเบิดเด้อนี่ เอาคือเกิดแต่อีกหัวแท้ โอ้ย พุ้น <laughs> นี่แหม เกิดแต่หัว เอายกขึ้นมาจังซี่ครับ แบกมาได้บ่ขอนนี่
Think I leave it all behind.
เฮียใส่
I don't wanna wake up
นี่ครับ ต้นหม
This moment I'll make it mine.
นี่ไหม
Don't tell me I'm wasting time. I'll show you what
อยากหัวแท้ บาดสิพ้อเห็ดครับ โอ้โห อยู่ข้างในพุ่นเต็มเลยครับพี่น้อง มันจะได้หลายแกงอยู่เด้อนี่
Just like I'm young, wild and alive.
ไปจังได๋ล่ะ โอ้ย ดอกบักงามเลย นี่ไหมครับ โอ้ย มากับดวงอีหลีตัวนี้ บ่ดวงบ่เห็นเด้อนี่ พุ้นนะครับ โอ้ย งามแฮงเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ยังกับปลูกไว้เลยครับ นี่ ข้างล่างนี้ก็มีครับผม เดี๋ยวๆ นี่ นี่ครับทุกคนครับ เห็นนำผมบ่เนี่ย มันจะอยู่ในนี้ครับผม เนี่ย โอ้ย พี้เป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้อง พี่ครับ อื้อหือ พอดีกินเลยเด้อนี่ เห็นบ่นี่ เป็นซ้อนกันอยู่ พี่ครับ นี่ข้างล่างนี่ก็มีครับ น้อยๆ นี่เอาให้มันเกิดใหญ่ซะครับผม เหลียวข้างเทิงมานี่ก็เห็นครับพี่น้อง เห็นไหม อื้อหือ พอดีกินเลยนี่ น้อยๆ แน่ๆ ก็มีเบิดครับผม โอ้ย พุ้นก็มีครับ ข้ามมาฝั่งนี่ก็พ้อครับผม นี่ ดอกยังใหญ่เลย มีอีกไหมเอ่ย อุ้ย พี้เต็มขอนเลยพี่น้องเอ้ย
Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, starting to rise.
ปาด ขอนนี้อย่างงาม ขอนนี้อย่างงาม
I'm my own captain, hanging on tight tonight. Pointless to try and turn back the time. I've never been this old in my life.
เก็บเลย
Load up my spaceship, tear through the sky. I might leave regrets and wishes and hopes and bets and
แกงกับถากแล้ว
wondering what would happen. Think I leave it all behind. I don't wanna wake up
ดอกนี้เอาไว้กินซะ แบ่งกัน
and let my dreams die. This moment I'll make it mine.
โอ้ ฝั่งพี้ก็มีครับ
Don't tell me I'm wasting time. I'll show you what I'm made of. And give my dreams life. I'll put it all on the line. Just like I'm young, wild and alive.
'Cause fear's not part of the plan. Taking the wheel
ได้ครึ่งตะกร้าแล้วครับผม
Green on the signal, foot on the gas tonight.
นี่บ่ เอา <laughs> ตาเซอร์เมืองเกิงอยู่ครับข้างๆ คือแนมบ่เห็น
And do it again, I might. Regrets and wishes and hopes
มีแต่ดอกงามๆครับผมพี่น้อง
wondering what
แล้วนะครับ ใกล้เวลาเมือแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เอ้า <laughs> นี่ได้ดอกหนึ่ง
Dreams die, this moment I'll make it mine. Don't tell me I'm wasting time. I'll show you what I'm made of. And give my dreams life. I put it all on the line. Just like I'm young, wild and alive.
ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมคือสิเมือบ้านก่อนครับ ได้เห็ดตั้งบักหลายหนึ่งครับผม เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนอนะครับผม จั่งใดก็ติดตามกันเด้อครับเด้อ เมือบ้านก่อน เดี๋ยวฝนตกฮำหัว โดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่ใย จงมาลงในหม้อข้าเถิด น้อยอุตุอยู่ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายฝากรอยยิ้มกันไว้ในเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับผม จังใดก็ขอบุญขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามและก็ทุกการรับชมทุกๆคลิปนะครับผม มื้อนี้ผมต้องลาไปแล้วครับผม แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ จังใดก็คิดฮอดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย